สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีไข่มาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ไข่อันนี้เป็นไข่ที่เราซื้อมาจากชาวบ้านนะคะ คือเขาเลี้ยงเองไม่ใช่ไข่ไก่จากฟาร์มนะคะ เป็นไข่ไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงเอง ก็คือไข่ไก่อินทรีย์นั่นแหละ ทีนี้ เขาบอกว่าไข่สีนี้มันเป็นออกสีฟ้าๆนะทุกคนเห็นไหมชาวบ้านเขาบอกว่าไข่ออกสีฟ้าแบบนี้มันเป็นไข่ที่ไม่มีคอเลสเตอรอล ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะทุกคน เขาบอกมาแบบนี้ ไม่ทราบว่า ใครรู้เรื่องเกี่ยวกับไข่ สีนี้บ้างหรือเปล่า ก็สามารถเข้ามาแนะนำกันได้นะคะ คือเราก็พูดตามที่ชาวบ้านเขาบอกมา และยังไม่ได้ไปหาข้อมูลอะไรเลย ก็คือชาวบ้านบอกมาแบบนี้ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ เราลองซื้อมา10ใบ มาทานดูก่อนว่ามันเป็นยังไง ไข่ข้างในก็ปกติเหมือนไข่ทั่วไปเลยนะคะ แต่ทุกคนอยากดูไหม เดี๋ยวให้ดู เจาะให้ดูเนาะ พอดีจะใช้ พอดีเลย จะใช้ทำขนม ก็เลยถือโอกาสเจาะให้เพื่อนได้ชมด้วย
Generated, infinite, and fully destructible.
นี่ ก็เหมือนกันปกตินะคะทุก คน
Start with a basic sine wave.
ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า เขาบอกเป็นไข่ที่ไม่มีคอเลสเตอรอล <laughs> ก็ถ้าใครมีความรู้เกี่ยวกับไข่สีฟ้า ก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ
In 2D, you can accomplish this
เราชอบที่จะไปซื้อไข่ของชาวบ้าน หรือว่าไข่ไก่อินทรีย์ เพราะว่าสีมันสวย เวลาเราเอามาทำขนม หรือเอามาทำเค้กอะไรเงี้ย อย่างเช่นทีรามิสุ มันจะให้สีที่เหลืองสวย เพราะว่าเขามีไข่แดงที่ เหลืองสวยนะคะ ทุกคนเห็นไหม เป็นไข่ที่เลี้ยงเองโดยธรรมชาติ ไม่ได้เป็นไข่ในฟาร์ม ไม่ได้แบบเป็นไข่ไก่อารมณ์ดีว่างั้นเถอะ วันนี้เราก็จะมาทำแป้ง อันนี้ก็จะเป็นแป้งพายนะคะ ทุกคน เราใส่ผสมแป้งมาแล้ว
And after
แป้งพายสูตรของเราก็ เราจะใช้แป้ง
There we go.
250 กรัมนะคะ แล้วก็ น้ำตาล 100 กรัม แล้วก็จะใช้ไข่1ใบนะคะ ทุกคน น้ำตาล 100 กรัม เกลือ ปลายช้อน ผงฟู 1 ช้อนชา ไข่1ใบ นี่ ไข่ใส่ไป
So to block out the blocking mesh generator,
เลย แล้วก็เนย100กรัมนะคะเนยที่นิ่ม
of course, without any
ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องให้มันนิ่มก็ได้ เราก็จะหรือไม่ก็ไปใส่ไมโครเวฟสัก
So the blocks are definitely gone, but
20 วินาที ไม่ให้มันละลายมากนะคะ แค่ให้มัน นิ่มขึ้นเท่านั้นเอง วันนี้เราจะมาทำ พายแยมพายจากแยมผลไม้
Intersects the edges,
ซึ่ง
which will be
พายจากแอปเปิลทานบ่อยแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาทำพายจากแยมผลไม้ โดยวันนี้จะใช้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่แยมสตรอเบอรี่ก็เป็นสตรอเบอรี่ที่เราทำเองเนี่ยก็ใส่ขวดเอาไว้ มา วันนี้จะมาพูดเรื่องไข่แต่ก็ใส่เนยลงไปเลยค่ะทุกคน เราจะใช้เครื่องผสมไปเลยง่ายๆนะคะ
And sort of
โดยปกติแล้วน้ำเราจะไม่ใช้น้ำแต่ถ้ามันแข็งเกินไปเราจะใช้น้ำเย็นๆ ใช้น้ำเย็นจัดๆใส่ลงไปนิดนึง
Scale and add detail.
เดี๋ยวเรามาทำแป้งกันดีกว่านะคะ
Ended up being a little bit of a
ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะทุกคนไม่เยอะมากเอ้ย กาตา น่าจะเยอะแล้วแหละตอนนี้โอเคสุดท้าย
I unfortunately couldn't just use the tree generation
แล้ว เรียบร้อย
What I ended up doing was taking a sphere and a cone and sort of combining them.
ประมาณนี้นะคะทุกคน เราจะไม่นวดแป้งเยอะเนาะ เพราะว่ามันจะแข็ง เราจะแค่จับให้มันเป็นก้อน จากนั้นเราก็ไปแช่ตู้เย็นไว้สัก 20 นาทีนะคะ เป็นการพักแป้ง
For terrain
ไว้ในตู้เย็น 20 นาที
something similar to Attach the Hand, where you give me some circular orb and give me
นะคะ ห่อด้วยพลาสติกแรปแบบนี้
sort of like you just out so the blocks are
อ้าว ตัดน้อยไปไม่น้อย นี่นะคะ เอาประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้สัก 20 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำการรีดแป้งให้ได้ขนาดตามถาดอบนะคะทุกคน โดยเราก็จะแบ่งแป้งส่วนหนึ่งเอาไว้ทำส่วนของด้านบนค่ะ อันนี้ก็จะเป็น แยมแอปเปิลนะคะ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปอบที่อุณหภูมิ 180 องศา เป็นเวลาประมาณ 40 นาทีนะคะ พายของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังร้อนๆเลย ทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง จัดใส่จานแล้วก็หั่นเป็นชิ้นรับประทานได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Pia Pattaravade ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ